หลังจากที่ตลาดซื้อขายนักเตะในฝั่งขาเข้าของทางหงส์แดงลิเวอร์พูลพวกเขาได้มีการนำเข้าผู้รักษาประตูมาเป็นหนึ่งในดีลในตลาดซื้อรอบนี้ด้วยแน่นอนครับว่าคนดังกล่าวก็คือทางด้านของจอร์จี้มามาดัชวิลลีผู้รักษาประตูชาวจอร์เจียของทางบาเลนเซียที่ถูกเซ็นเข้ามาให้เป็นตัวแทนในอนาคตของอลิสันเบรเกอร์ แต่ทว่าครับภายในสโมสรลิเวอร์พูลก็ยังมีนายด่านคนหนึ่งที่สามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมอย่างเควินเคเลเฮอร์ซึ่งแน่นอนครับว่าลิเวอร์พูลนั้นไม่มีแผนในการขายเคเลเฮอร์ออกจากทีมถ้าหากต้องขายจริงๆก็มีเพียงแค่กรณีเดียวเท่านั้นก็คือการที่นักเตะอยากย้ายทีมซึ่งดูเหมือนว่าทางลิเวอร์พูลครับก็จะยอมปล่อยก็ต่อเมื่อพวกเขาได้ราคาที่เหมาะสมนั่นเองเลยครับ โดยก่อนที่ตลาดซื้อขายนักเตะจะปิดตัวลงครับได้มีการเปิดเผยเกี่ยวกับดีลของเควินเคเลเฮอร์เกิดขึ้นนั่นก็คือการรายงานจากสื่ออย่างดิ แอตแลนติกที่พวกเขาได้ระบุว่าทางด้านเจ้าป่าอย่างนอตติงแฮมฟอเรสต์ได้ทำการยื่นผู้รักษาประตูชาวอเมริกันอย่างแมตต์เทอร์เนอร์บวกกับเงินอีกจำนวนหนึ่งเพื่อจะเป็นส่วนลดในการแลกลายเซ็นของเคเลเฮอร์แต่ทว่าผ่านมาเพียงไม่นานครับทางหงส์แดงก็ได้ตอบปฏิเสธข้อเสนอดังกล่าวไปแล้วจากการเปิดเผยเพิ่มเติมแม้ว่าจะไม่มีการระบุจำนวนเงินที่ชัดเจนในดีลของแมตต์เทอร์เนอร์แต่ค่าตัวของเคเลเฮอร์ที่ลิเวอร์พูลได้ประเมินเอาไว้ก็อยู่ที่ราวๆ 25-30 ล้านปอนด์ อย่างไรก็ตามครับว่ากันว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ทางหงส์แดงปฏิเสธข้อเสนอจากฟอเรสต์พอย้อนกลับไปในช่วงตลาดเดือนมกราคมที่ผ่านมานอตติงแฮมฟอเรสต์ก็ได้ยื่นข้อเสนอราวๆ 15 ล้านปอนด์แต่ก็โดนตอบปฏิเสธไปในที่สุดณปัจจุบันนายด่านชาวไอร์แลนด์วัย 25 ปีเขายังคงมีสัญญาเหลืออยู่ในถิ่นแอนฟิลด์ไปจนถึงปี 2026 และตลอดระยะเวลา 5 ฤดูกาลที่เขาอยู่กับชุดใหญ่ของทางลิเวอร์พูลเคเลเฮอร์ลงเฝ้าเสาให้กับทีมไปแล้วถึง 47 นัดในทุกรายการและเขาก็ยังคงเป็นนายด่านมือหนึ่งคนปัจจุบันของทีมชาติไอร์แลนด์อีกด้วยแหละครับ และก่อนจากกันไปในวันนี้ครับก็ขอฝากทุกคนนั้นช่วยกดไลค์รวมถึงกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัดเกมทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ